ใส่กับลูกโดดนี่ นี่มันแซ่บพี่น้อง ใส่หนังหลายๆ แหนมหมู ลูกโดดเนี่ยเทื่อนี้ โอ้ย หอมแดงนำพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม วันนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ วันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินแหนมพี่น้อง แหนมยักษ์ แหนมใหญ่พี่น้อง เป็นแหนมหมูพี่น้อง โอ้ย หน่วยใหญ่เลยครับผม มากับส้มพี่น้อง ส้มเนื้อนำพี่น้อง ส้มเนื้อ ได้ส้มผักบัวพี่น้องมาแกล้มนำกับลูกโดด บักเขือแหน่ ผักหลายอย่างหลายแนวพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่าครับผม แจ่วปลาร้ามาจ้ำนำพี่น้อง ข้างใต้เปีย เบิ่ง เปิดส้มเนื้อนำพี่น้อง แซ่บๆ ส้มเนื้อมานำพี่น้อง เนื้อสี่ห่อ ส้มเนื้อใบตอง แซ่บแซ่บพี่น้อง ส้มพี่น้อง ส้มเนื้อตัวนี้ โอ้ย เอา ใส่แซ่บๆ พี่น้อง โอ้ย เขือพวงนำพี่น้อง กินกับแซ่บๆ เป็นแหนมตุ่มใหญ่พี่น้อง เขาเอิ้นแหนมหม้อพี่น้อง ห่อบักใหญ่ได้มาสี่ตุ่มบักใหญ่พี่น้อง สุดยอดเลย ส้มผักบัว คั้นใหม่ๆ พี่น้อง กำลังเป็น กำลังส้มพอดี พอดีแซ่บ แซ่บบ่าวบ้านนาครับ โอ้ย เบิ่ง ลงส้มเนื้อเฮาก่อนพี่น้อง ติ ป๊าดติโถ ใส่กับลูกโดดนี่ พี่น้อง โอ้ย คุยกับแจ่วปลาร้าเทื่อนี้ หอมแดงนำพี่น้อง หอมผักบัว ฟังเหมือนกระเทียม สุดยอดเลย เข้ากันคักครับ แหนมตุ่มใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย ใหญ่แฮงเลยพี่น้อง ส่ำกำปั้น <laughs> สุดยอดแฮงพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวปลาร้า ลูกโดด ส้มหมู เอ้ย ส้มเนื้อ แหนมหมูพี่น้อง กับส้มผักบัวแซ่บๆ เลย กินกับผักหลายๆ บายข้าวพี่น้อง โอ้ย นี่มันแซ่บพี่น้อง ใส่หนังหลายๆ แหนมหมู โอ้ย ลูกโดดเนี่ยเทื่อนี้ ใส่ลูกโดดนะ โอ้ย หอมแดงนะพี่น้อง คักหลาย แซ่บแฮงพี่น้อง แหนมใหม่ๆ แซ่บๆ แหนมหมู ใส่หนังหลายๆ มื้อนี้พี่น้อง โอ้ย มันแน่นนะพี่น้อง ก้อนบักใหญ่เลย ปั้นบักใหญ่แน่นๆ โอ้ สอดใส่ลูกโดดนำพี่น้อง สุดยอดแฮงพี่น้อง ตัวนี้ส้มเนื้อ ใส่หนังหลายๆ มันมันพี่น้อง แซ่บ แซ่บคักครับ ส้มผักก็พอดีเลย กำลังเป็นหน่อยหนึ่ง พอมันพี่น้อง บ่ส้มแฮง ส้มแหนม แกมลูกโดด กระเทียมเนี่ย หอมแดงเนี่ย แซ่บพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย แซ่บๆ เลย ส้มเนื้อเฮา ตำแจ่วปลาร้า กินแกล้มผักหลายๆ พี่น้อง แซ่บคัก แซ่บสุดยอดคักครับ แหนมหมูก็เป็นพอดีมัน แซ่บ เมนูสามส้มนะพี่น้อง ส้มเนื้อ ส้มหมู หรือว่าแหนมหมู แล้วส้มผักบัวนำ แซ่บบ่คอยแล้วครับ พาพี่น้องมากินแซ่บๆ เลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บายส้มบายแหนมพี่น้อง แกล้มส้มผักบัว แกล้มผักหลายๆ พี่น้อง ลูกโดดนำ จ้ำแจ่วปลาร้าพร้อม ลูกโดดก็สดๆ เลย ตัวงาม แซ่บคักครับ แซ่บคักครับผม เป็นเมนูส้มแหนม สามส้ม ส้มแหนมหมู ส้มเนื้อ ส้มผักบัวพี่น้อง จ้ำกับแจ่วปลาร้าแซ่บๆ ครับผม กับลูกโดด กับกระเทียม กับหัวหอมเนี่ยมาแกล้ม กับผักสดหลายๆ พี่น้อง แซ่บๆ ผม เอาจัดเป็นเมนูแซ่บๆ แบบอีสานบ้านนาพี่น้อง เอาแนวส้มแหนมแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับผม ก่อนจากลาก็ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel พี่น้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามนะเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ